จะเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา <laughs> หล่อมาก เอ่อกระผมอาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่าเจ้าเก่านะครับสวัสดีครับ เอ่อวันนี้ก็คือตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองห้าหกห้า กระผมมาที่ร้าน Music Entrance อยู่ที่ ซอยทองหล่อและตรงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ประมาณซอยทองหล่อสุขุมวิทถนนสุขุมวิทนะครับก็อยู่ติดกับถนนใหญ่ก็คือร้าน Music Entrance มาก็เพื่อว่าที่จะมา มาถ่ายคลิปสอน guitar ง่ายๆแบบบ้านๆให้ลูกหลานสักคลิปหนึ่งนะ วันนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์ด้วยจิตเมตตาจากจากท่านเจ้าของร้าน Music Entrance ก็คือคุณแบงค์นะครับขอเชิญคุณแบงค์ครับเรียนเชิญนะครับผม อ่าสวัสดีครับ ครับนี่คือท่านเจ้าของร้านผู้มีจิตเมตตาจับมือกันหน่อยครับผมครับแต่ด้วยความรักและเมตตานะครับเอ่อผมได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนี้จึงได้มีโอกาสมาทำคลิปสั้นๆสอนตรงนี้นะครับเอาละครับตอนนี้พบกับผมตรงนี้คุณแบงค์พักก่อนนะครับขอบคุณนะครับผมเอาละครับ ท่านผู้เจริญครับ ก็เล่นกันแบบบ้านๆเลยถ่ายกันสดๆผมอยู่ที่ร้านร้าน Music Entrance นะครับผม ถนนสุขุมวิทนะฮะ ก็เขาเรียกว่าซอยทองหล่อประมาณนั้นนะครับก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับร้านนี้ เอออาจารย์แดงมาวันนี้ก็คือ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย ก็อาศัย guitar ที่ร้านอุปกรณ์ guitar ที่ร้านแล้วก็ถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆนะครับก็จะมาให้ ความรู้กับลูกหลานที่ถามลุงแดงบ่อยๆเวลาเจอกันที่สยาม Walking Street หรือเจอที่ไหนตอนไหนว่า เอออยากพัฒนาการเล่น guitar ไฟฟ้า guitar โปร่งให้ดีเนี่ยลุงแดงอยากบอกว่า เออพวกนี้นะบ้านๆก่อนเพราะว่าลุงแดงมีคลิปดีๆขึ้นไปแล้วสิบตอนไปเรียนรู้ด้วยแต่วันนี้มันเหมือนกับว่า มากันโดยที่เออไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมาถ่ายคลิปหรอกพอดีเห็นอะไรมันเข้าท่าดีก็เลยขออนุญาตจากท่านก็ได้เจอท่านเจ้าของร้าน ท่านก็มีจิตเมตตาอนุเคราะห์ให้ผมก็จะขอถ่ายคลิปสอน guitar สั้นๆสักหนึ่งตอนนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับการนำสเกล C major มาใช้ฝึกเล่นโซโล่ guitar และก็ตีคอร์ดด้วย ลูกหลานฟังลุงแดงแบบนี้นะครับ เออที่ลูกหลานไปเรียนรู้มาเนี่ย มันถูกต้องมันไม่ผิด ที่ว่า เรียน guitar เนี่ยไม่ใช่การฝึกไล่สเกล มันคือการฝึกเรียนรู้สเกลแต่เราไปใช้คำว่าไล่สเกลมันเลยเหมือนกับว่า บ้าคลั่งอะไรอะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกนะ สเกลนี่ก็คือบันไดเสียงเอาง่ายๆที่มีอาจารย์หลายๆหลายๆท่านไปทำคลิปสอนใน YouTube น่ะดีมากเลย แต่ลูกหลานอาจจะยังไม่เข้าใจถึง จริงๆแล้วมันคืออะไร สเกลมันเปรียบเสมือนอักษรกอไก่ฮอนกฮูกหรือ A ถึง Z ซึ่งการไล่สเกลได้ไล่ไปตามรูปแบบ pattern ต่างๆเนี่ยมันดีเป็นความจำ แต่เรายังไม่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะที่จะเอามาใช้สร้างงานได้ ศิลปิน guitar บ้านเราดังๆหลายคนที่ท่านผลิตงานออกอัลบั้มมาเนี่ยเก่งๆฝีมือฉกาจเนี่ย มีเป็นร้อยๆวง ท่านเล่นได้ดีเพราะท่านคิดสร้างสรรค์งานดนตรีเป็นคือเอาสเกลมาแต่งเป็นเพลงเวลาแต่งเป็นเพลงมันก็มีคอร์ดไปรองรับ มีเบสมีคีย์บอร์ดมีเครื่องเป่า มีกลองเห็นไหมก็ต้องมีการ arrange เพลงเกิดขึ้น วันนี้ลุงแดงมาให้ความรู้ง่ายๆเพราะคลิปนี้มันยังไม่จบแค่นี้อีกหน่อยจะสอนว่าการเล่นเพลงบลูยังไงร็อกเป็นยังไงคันทรีเป็นยังไงเฮฟวี่เมทัลเป็นยังไงแจ๊สเป็นอย่างไร ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเดี๋ยวมีเวลาลุงแดงคงต้องไปถ่ายคลิปนี้ที่บ้านลุงแดงวันนี้อยากบอกลูกหลานว่าเอาง่ายๆ ไอ้สเกล major ที่ลูกหลานเคยไปไล่มาที่มีอาจารย์หลายท่านที่ฝีมือดีสอนใน YouTube น่ะดีทุกอาจารย์เลย แต่เรายังขาดประสบการณ์แล้วมันจะใช้งานอย่างไร และสเกลเหล่านี้หากเอามาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยรู้ไหมว่ามันมีคอร์ดอะไรบ้าง มันมีคอร์ดประจำสเกลลูกนะวันนี้ลุงแดงให้รู้ง่ายๆก่อนว่าสมมุติว่า เราดีดโน้ตในสเกล C major เรารู้มาแล้วนะ โน้ตในสเกล C major มันมีระยะครึ่งเสียงอยู่ที่ตัว สามถึงสี่ และ เจ็ดถึงแปด ในที่นี้ สาม สี่ คือโน้ต E F เจ็ด แปด คือ B C มันคืออย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ คือ E กับ F เจ็ด แปด คือ B กับ C โดยเหตุผลเนี่ย โน้ตตัว B ตัวที่เจ็ดเนี่ย มันทำหน้าที่เป็น leading note นำไปสู่โน้ตตัว C เพื่อการจบเพลง เพราะว่ามันห่างกันครึ่งเสียง ลูกหลานจำเป็นกฎตายตัวเอาไว้นะครับดนตรีสากลมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตรงที่มันเล่นโน้ตตัว B เนี่ย คอร์ดมักจะเป็นคอร์ด จี เซเว่น แล้วมาจบ C นะ นี่คือ จี เซเว่น แล้วก็คอร์ด C ตอนที่เขาเล่นคอร์ด จี เซเว่น guitar โซโล่มันจะ อยู่ตรงประมาณตัว B พอจบ C คอร์ดก็มา C แบบนี้นี่โดยเหตุผลก่อน วันนี้ทำความเข้าใจก่อนลุงแดงไม่ได้มาสอนให้ลูกหลานไป cover ไปก๊อปปี้ลุงแดงลุงแดงไม่มีลูกเล่นแต่ลูกหลานถ้าอยากเก่งต้องเปิดใจรับฟังลุงแดงสเกล C major นั้น หนูเล่นตรงไหนมันก็ถูกนะครับหนูเพียงแต่จำว่า ขอให้ระยะ สามถึงสี่ เจ็ดถึงแปด มันอยู่เฟรตติดกันเขาเรียกว่าห่างกันครึ่งเสียง ในที่นี้ลุงแดงจะสอนเป็นสเกล C major หนูอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับ C C D E F G A B C ก็คืออย่างนี้ ดีตรงไหนมันก็ถูกโดยหลักการอย่างนี้แต่ทีนี้เวลาไล่ไล่สเกล C major เนี่ยเราอย่าไปใช้คำว่าไล่สเกล จำโน้ตมันให้ได้ลุงเคยบอกแล้วว่าหนูจำที่สายหกเนี่ยลูกนะ หนูหนูจำที่สายหกเนี่ย F มันมีโน้ตเหมือนกัน F นะไอ้โน้ตสายหกกับสายหนึ่งเนี่ยมันเสียงมันก็คือ F หนูก็จับงี้นะจับเอานิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วกลาง F G A B C D E F จบแล้ว ทีนี้ ต่อมาพอมาขึ้นสายห้าก็ไล่จากโน้ตตัว B เพราะว่าต้องเริ่มที่โน้ตตัวที่มันไม่ติดแฟลตติด sharp มันก็คือ B C D E F G A B C พอมาสายสี่ก็ฮะ E F G A B C ว่าไปจนถึงสายสองสายหนึ่งก็ไล่ไปตามโน้ตคือ C D E F G A B C ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสเกล C major มันมีโน้ตแปดตัวอย่างนี้ ทีนี้เวลาเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องเราทำงานไง ก็ต้องแต่งลูกโซโล่ guitar ขึ้นมาหรือเอามันไปทำเป็นแนวทำนองเพลงเป็นเพลงร้องขึ้นมา เรื่องนี้มันลึกเกินไปลุงจะไม่พูดถึงพูดตรงนี้ก่อนว่า อยากโซโล่ในสเกล C major เราไล่โน้ตได้แล้วคือมีโน้ตนี้ อย่างนี้ฮะ เล่นตรงไหนก็ได้อย่าให้มันโดนแฟลตโดน sharp ดังเข้าใจอยู่แล้ว ทีนี้เราจะเล่นเนี่ยหนูเคยคิดไหมว่าลูก มันมีคอร์ดประจำในสเกลอยู่เจ็ดคอร์ดที่เอาไว้รองรับแนวทำนองใน major scale คอร์ดเหล่านี้เขาเรียกว่า diatonic chord เมื่อเราดีดโน้ตตัว C มันจะเป็นคอร์ด C แต่คอร์ด C ก็จะมีก็จะมีโน้ต C E G นะลุงให้ดูใกล้ๆนะมันมีนะพอดีนะมี C E G พอดีดโน้ตหนูต้องเริ่มอย่างนี้นะฝึกอย่างนี้ลูกนะดีดตัว C ก่อน แล้วดีดคอร์ด C จับอย่างนี้นะครับสามเสียง ดีดตัว D หนูจับ D minor ต่อมาตัว E จับคอร์ด E minor นะครับ ดีดตัว F จับคอร์ด F ดีดตัว G จับคอร์ด G ดีดคอร์ดตัว A A minor นะตัว B นี่คือคอร์ด B minor flat five นะมันก็จะเป็นคอร์ด C D minor D minor F G A B minor flat five จบที่ C นี่คือทางเดินคอร์ดเจ็ดคอร์ด ที่เอาไว้รองรับแนวทำนองเวลาวันหนึ่งที่เขาทำเพลงในคีย์ C เราอาจจะเราอาจจะตีคอร์ดเงี้ย อะไรเงี้ยนะฮะหรืออะไร แล้วแต่เพราะว่าไอ้ลูกโซโล่เนี่ยมันคิดกันได้เป็นล้านล้านแบบ เดี๋ยววันหนึ่งลุงจะบอกวิธีคิดแต่ตอนนี้หนูต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่า เออเราฝึกสเกลมาปีสองปีเอออะไรก็ไปฝึกแต่ major scale ฝึกมาปีสองปีมันไม่ไปไหนเลยมันไม่น่าเบื่อหน่ายบ้างหรือไงนะครับคราวนี้ลุงจะบอกหนูว่าเรารู้แล้วว่า สเกล C major มีโน้ตแปดตัวจริงๆมันมีแค่เจ็ดไอ้ตัวที่แปดมันคือซ้ำเสียงกันนะเราดีดมาเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัว C C อ่ะ C ต่ำ C สูงอย่างนี้ ทีนี้รู้แล้วว่าเมื่อดีดโน้ตตัว C ดีดคอร์ด C นะ ตัว D minor อย่างนี้เข้าใจแล้ว ตามทันแล้วนะฮะ แล้วทีนี้มันจะเอาไปสร้างทำนองเพลงเนี่ย มันจะสร้างสวรรค์วิมานสากกะเบืออะไรกัน <laughs> ลุงให้หนูดูนะครับผม เริ่มแรกจริงๆเนี่ย โดยที่ เพราะลุงแดงเรียนดนตรีมาแบบฝรั่งกันนะครับผมผมเลยบอกให้รู้ว่า เขาจะหัดโซโล่ในตัวในคอร์ดก่อน หนูหนูต้องจำให้ได้ว่าลูกหลานต้องจำให้ได้ว่าตัวในคอร์ด C มีโน้ตอะไรเนี่ย C E G D minor มีโน้ต F A D F A E minor มีตัว E G B ประมาณนี้ดังนั้น หากจะเล่นวิธีนี้ เดี๋ยววันหนึ่งลุงแดงจะทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งจะต้องมีคนมาเล่นคอร์ดให้ลุงแดงด้วย แล้วลุงแดงจะหัดโซโล่ให้ฟังเพื่อหนูจะได้เรียนรู้และเอาไปสร้างผลงานตัวเองแล้วหนูจะมีความสุขว่าเราสามารถแต่งเพลงเล่นเองได้สักแปดห้อง นะหรือสิบสองห้องหรือสี่ห้องแล้วเราก็ cover ได้ด้วยเรา cover เพลงได้วันหนึ่งมันก็เบื่อเพราะเล่นแล้วมันก็จะตันคราวนี้เราจะมีความสุขใจเพราะเรามีปัญญาแล้วที่จะแต่งเพลงเอง เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการหัดเล่นตัวในคอร์ดให้ได้ก่อน ทีนี้ ไอ้ตัวในคอร์ดที่จะเล่นก็คือตัวในคอร์ด C D minor E minor F G A minor B B B minor flat five อย่าเพิ่งไปเล่นคอร์ดสากกะเบือบ้าบอหาเหวที่แม่งฟังดูยากๆเท่ๆแล้วมันวุ่นวายเอาบ้านๆกับลูกหลาน เริ่มง่ายๆได้สักแปดห้องอีกหน่อยหนูจะเก่งไปเองเชื่อลุงแดงว่าความเก่งมันไม่ยากฟังลุงแดงให้ดีทีนี้ โน้ตในสเกล C major มันมีนะ C D E F G A B C หนูดีดคอร์ด C สี่ครั้งอย่างนี้ลูกนะ หนูจะจับคอร์ดขูดมะพร้าวอย่างนี้ได้ หรือจะอย่างนี้ หรือจะอย่างนี้ ไอ้ที่เราเรียกว่าเออไอ้ไอ้คอร์ดในคอร์ดนอกคอร์ดสายเปล่าเอาเรียกไปก่อนแล้วกันลูกไม่ว่าอะไร แต่จริงๆเขาไม่เรียกกันแบบนี้นะลูกนะมันเชยนะครับผม เอาละสมมติว่าหนูอยู่คนเดียวอยู่บ้านใช่ไหมหนูดีดคอร์ด C สี่ครั้งหนูนับงี้นะ สองสามสี่ ก่อนจะเล่นหนูนับเคาะเท้าสี่ครั้งก่อนนะ หนึ่ง สองสามสี่ สอง สามสี่ ทีนี้หนูก็ต้องหัดเล่นไอตัวโน้ต C E G นะ เราเล่นตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมพอดีดหนึ่ง สองสามสี่ อ่าได้คอร์ดเห็นไหมหนึ่ง สองสามสี่ก็ นะหนึ่งสองสามสี่นี่คอร์ด C ง่ายๆแบบนี้เข้าใจไหมลูกนะ หนึ่ง สองสามสี่ นะ ต่อมาเนี่ย D minor ไปแล้ว นะหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เข้าใจไหมพอจับคอร์ด D minor ไอ้คอร์ด D minor ก็ขูดมะพร้าวอย่างนี้ก่อนได้ ลูกกระดิษ ฮะ สองสามสี่ เราต้องฝึก ฝึกหูให้มันชินกับเสียงเหล่านี้มันสำคัญมากทั้งโลกนะ ฝรั่งเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับเขาเรียกว่าตัวในคอร์ดคำว่า chord tone หรือตัวในคอร์ดมันคือหัวใจของเรียนรู้เริ่มต้นก่อนต้องจับหลักให้ได้ไม่อย่างนั้นมันจะไป improvise ไหวไม่ได้บอกเลยไม่มีทางเล่นได้ไอ้ที่ผมดู เล่นบ้าบอคอแต่ไม่ต้องไปเล่นบ้ามันเล่นไม่ได้หรอก เล่นช้าๆเป็นเรื่องราวมันยังเล่นไม่ได้จะไปเล่นเร็วได้ไงตายห่าพอดี ลุงบอกหนูแค่สองคอร์ดก่อนนะที่คอร์ดอื่นเป็นไงหนูหาเองเนี่ยคอร์ด C minor เนี่ย เนี่ยดูมันเล่นช่องไหนเนี่ยโอ้ลุงคงไม่ต้องบอกมันอยู่ช่องไหนลุงตายห่าพอดีหนูดูเองก็แล้วกันงี้นะ C D minor E minor ฮะ F G A minor A minor อยู่ช่องสิบสองแล้วอันนี้อยู่ช่องไหนดู นะฮะเมื่อกี้ลุงบอกว่าดีดคอร์ด C นะ สอง สามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ต่อมา สองสามสี่นะ สองสามสี่ E minor ก็หาเองบ้าง ไม่ใช่รอให้ป้อนทุกคอร์ดตายหาพอดีคนจะเก่งมันต้องคิดเป็นนี่ลุงขึ้นให้สองคอร์ดเหลือหกคอร์ดหนูเหลือเหลือหกคอร์ดห้าคอร์ดหนูไม่หนูไม่ได้เอาเองอย่ามาถามว่าลุงครับ A minor มีตัวอะไรหนูก็ไล่ทีลูกอะ C อย่างเงี้ย เนี่ยมันเริ่มนิ้วชี้ฮะ หมายต้องบอกสายหนึ่งช่องห้าอย่างนี้เนี่ยมันหัดเล่น guitar ตายหากันพอดีนะคอร์ด C นะดังนั้นเนี่ยนะ ดีๆก็คือจับจับคู่เอาเพื่อนซีมาเล่นบอกไอ้เปียกเล่นคอร์ดงี้ พอนับหนึ่งสองสามสี่ก็เล่นพร้อมกันเลยคนดีดคอร์ดก็นับนับมาฟรีๆก่อนนะ เช่นอาจจะนับว่าสามสี่ สอง สามสี่ พอสามสี่คนเล่น guitar โซโล่ก็ดีดโซโล่ตัวคอร์ดโทนพอสามสี่ คอร์ดคือกระดูกของเพลง rhythm guitar จังหวะคือกระดูกของเพลงหนูจำให้ดีนะครับผม ไม่ใช่โซโล่ guitar หาเหวบ้าบอสักกระเบือเหี้ยลูกแมง กูจะคันโยกกัด อีกยาวไกลเฮ้ยอย่าเพิ่งไปสนใจไอ้หากระโดด ไม่ จะขึ้นเวที อยากเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ปีเดียวทำได้ ลุงพูดจากใจลูกนะ กราบหนึ่งกราบสอง ต้องฝึกหนักเป็นควายควายควายเข้าใจไหมลูก ลุงกว่าจะมีวันนี้ลุงเป็นควายมาก่อนลุงเล่น guitar จนรวยนะลูกนะ ลุงเคยบอกลูกหลานว่าอยากรวยไหม เล่น guitar แล้วรวยแล้วเก่งจริงต้องเป็นนัก guitar ตัวจริง มีปัญญา มีอิทธิบาทสี่ คิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นไม่มีอคติกับเพื่อนร่วมวิชาชีพไม่มีอคติกับคนอื่นเขาคิดบวกด้วยความรักและเมตตา สิ่งสำคัญก็คือ ซ้อมหนักเป็นควายควายควายแต่ไม่ต้องไปรีบร้อน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น แล้วเดี๋ยวมีเวลา ลุงแดงจะมาทำภาคต่อมาของเรื่องแบบนี้ให้หนูดูอีกครั้งหนึ่งหลายๆครั้งก็ได้ คราวนี้จะต้องหาคนมาเล่น guitar คู่กับลุงแดง มันจะได้ชัดเจนขึ้นตอนนี้ คลิปนี้สั้นๆหนูไปฝึกเอาเองก่อนนะดีหนึ่ง สองสามสี่ ดีไหมเนอะ อะไรนะ ใครจะว่ามันเชยช่างโคตรแม่มันกูจะเล่นแบบนี้ปูพื้นฐานไปช้าๆอีกหน่อยมันจะมั่นคงและจะเป็นเก่งตัวจริง แล้วหนูมีเวลาหนูก็ไป cover เพลงเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะลุงไม่ได้ว่าหรอกแต่อยากให้เข้าใจว่าดนตรีมันต้องเริ่มต้นจากอย่างนี้ที่จริงเราสอนแบบนี้มันผิดวิธีนะ ลุงสอนเขาต้องเขียนโน้ตมีการบ้านทำนะครับผมครับผมนี่แบบให้ก๊อปปี้กันเลยนะ นะก็หวังว่าคลิปนี้ ก็คงจะเกิดประโยชน์กับลูกหลานพอสมควรมันคงไม่ได้อะไรมากมายเพราะลุงแดงไม่ได้มีลูกเล่นก๊อปปี้ ในอดีตลุงแดงเป็นนัก guitar ห้องอัดเสียงผมจะต้องทำเพลงได้เก่ง ต้องคิดเรื่อง guitar นะ เรื่องเบส เรื่องคีย์บอร์ดเรื่องกลองเรื่องเครื่องเป่ามันไม่ง่ายอย่างนี้หรอก จุดเริ่มต้นแบบเนี้ยลุงรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีใครเขาบอกกัน นี่ไม่ใช่ความลับหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่ว่าละเอียดขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้ลูกหลานได้เกิดความเข้าใจเรื่องนี้ดียิ่งขึ้นลุงแดงฝากไว้เรื่องด้วยความรักและเมตตา อันนี้พูดบ่อยนะลูกนะ ถ้าอยากเก่ง guitar เป็นมืออาชีพตัวจริง หนูต้องไปโรงเรียนดนตรีไปพบอาจารย์ หรือไม่ก็ไปเรียนกับอาจารย์เก่งๆที่สอนใน YouTube มีหลายราย ลุงไม่สามารถบอกได้ว่าโรงเรียนไหนหรืออาจารย์ท่านใดเพราะว่าโดยมารยาทแล้วนะลุงจะไม่พูดเรื่องนี้นะแต่บอกว่าอาจารย์เก่งๆใน YouTube มีเยอะที่เขาทำคลิปและอาจารย์ตามโรงเรียนก็มีเยอะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเกิดประโยชน์สูงสุดพอสมควรกับลูกหลานทุกคนที่ใฝ่รู้อยากเป็นมือ guitar ตัวจริง อย่าลืมนะครับเรียน guitar ไม่ใช่เรียนไล่สเกลไม่ใช่เรียน guitar โซโล่นะครับ เรียนอย่างที่ลุงแดงบอกค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับที่กรุณารับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอให้ทุกคน โชคดีมีความสุขมีปัญญาอยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนเข้านิพพานในชาติเถิดด้วยความรักและเมตตานะครับกราบสวัสดีครับ